สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยเนี่ยนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำขนมกะลอจี้กะลอจี้เป็นขนมโบราณที่หาทานยากมากอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวลงมือทำดูส่วนผสมและวิธีทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะคั่วงาก่อนนะคะ งาขาวงาดำ คั่วพอให้หอมก็พองาขาวงาดำนะคะ อย่างละ2 ช้อนโต๊ะ นี่เรามาดูส่วนผสมของน้ำตาลจี้มของเรานะคะ เราจะใช้งาดำ2 ช้อนโต๊ะ งาขาว2 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/4 ช้อนชา น้ำตาลสัก50 กรัม ถ้าเพื่อนทำเยอะก็ เพิ่มปริมาณส่วนผสมได้นะคะ ถั่วลิสงคั่ว50 กรัม เรามาลงมือบดถั่วงาถั่วก่อนนะคะ เราจะบดถั่วลิสงก่อนนะคะ เอาถั่วลิสงลงก่อน งาขาวงาดำผสมคลุกลงไปเลย มาดูส่วนผสมของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียว200 กรัม แป้งมัน 20 กรัมนะคะ เกลือเศษ1/4 ช้อนชา แล้วเราจะเอาน้ำที่ร้อนจัดลงผสมนะคะ ต้อง ทยอยผสมนะคะ เราก็จะเอาช้อนบี้บี้บี้ให้เย็นแล้วเราก็จะเอามือคลุกผสม ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ เราจะมาปั้นเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วแต่แผ่นใหญ่แผ่นเล็กนะคะ ติดมือเราเราก็จับแป้งนวลเลยนะคะ แป้งนวล จะเรียง เสร็จแล้วเราต้มน้ำให้เดือดนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วโยนลงไปเลย ถ้าสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมา เราจะต้มต่ออีกสัก 2-3 นาทีเราค่อยขึ้นนะคะ ได้เวลาเราก็จะเอาเขาขึ้นมาเลย เราเอาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ได้มาเราเอาลงน็อกน้ำเย็นเลย จะผึ่งให้สะเด็ดน้ำแป๊บนึงนะคะ ก็จะนำลงทอด เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ลักษณะนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มใน เวลากินเราจะกรุบกรอบนะคะ จะอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลงมือตัดกัน วันนี้เรามาผสมไอตัวงากับถั่วก่อนนะคะ ถั่วงาที่เราบดไว้ ใส่น้ำตาลลงไปเลย หวานมากใส่มากนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าไปเลยนะคะ มาตัดกัน กรอบมากนะคะเพื่อนๆ เขากรอบมาก กรอบมาก อร่อยมากขนมแบบนี้ เราก็เอางาโรยอีกรอบหนึ่ง งาขาว งาดำ ถั่วลิสงบด อร่อยมาก อร่อยนัวเพื่อนๆ หากินยาก ตอนเด็กๆ เข้าตรงตรอกตรงซอกตรงซอยไหน เจออาแปะอาซิมหาบขาย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว หากินยาก แต่วิธีทำทำง่ายมากนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้เมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ เผื่อเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยทำคลิปมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จากครัวอิ่มอร่อยค่ะ บ๊ายบาย